ถ้าเกิดเนื้อเงินลงยาแดง 2,500 ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดเข้าตู้กันนะสัก 3,000 ประมาณนี้
ไม่มีเหลือเข้าตู้ 100%
เรามีเรื่องเหลือเชื่ออะไรระหว่างพิธีปลุกเสกไหมเพราะนี่วาระ 3 แล้วเนาะ
อ๋อมีทั้งพระอาทิตย์ทรงกฎทั่วไปเขาตกตรงนี้ก็คือไม่ตก
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปวัดจุฬามณีที่สมุทรสงครามนะครับผมกำลังเดินทางไปร่วมพิธีพุทธาภิเษกรุ่นสมโภช2ทศวรรษของทางวัดซึ่งจริงๆพิธีนี้เป็นพิธีภายในไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอกเข้าแต่รายการเหลือเชื่อของเราเนี่ยครับ ได้รับความเมตตาอย่างสูงจากทางวัดให้เข้าไปบันทึกภาพได้ ความพิเศษขนาดนี้ สายไม่ได้ครับรีบไปครับผม สวัสดีครับพี่เสนี
สวัสดีครับผม
ขอคุยกับพี่เสนีเรื่องเหรียญ2ทศวรรษหน่อยครับ
ได้ครับผม
ได้ข่าวว่าปลุกเสกเป็นวาระที่3แล้วใช่ไหมพี่
ใช่ครับเหรียญ2ทศวรรษรุ่นนี้
อันนี้คือความเป็นมายังไงครับเหรียญรุ่นนี้
เนื่องจากเมื่อวัน25 เมษายนที่ผ่านมานะครับ
ครับ
เหรียญทรงจำปีเนี้ยนะครับครบ 20 ปีพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็เลยมีวัตถุประสงค์จัดสร้างเหรียญที่ระลึกนะครับ2 ทศวรรษ
อื ม ครับ
นะครับแต่ว่าก็ยังมีหลายซีรีส์นะครับอันนี้จะเป็น2ทศวรรษทรัพย์ทวีคูณ
อือฮึ อ๋อ
ทรัพย์ทวีคูณก็คือเหรียญด้านหน้ากับเหรียญด้านหลังมี2องค์ เพราะฉะนั้นใครได้บูชาไปก็เหมือนเป็นทวีคูณขององค์เทพเทวาทั้งหน้ายักษ์แล้วก็หน้าเทพ
อ๋อ หน้าเทพด้านหน้าเป็นหน้ายักษ์ด้านหลังเป็นหน้าเทพ
นะครับ ใช่ครับคนจะ
อ๋อ
สนใจเยอะเพราะว่า
อืม
มีทรัพย์ทวีคูณก็คือความหมายคือทรัพย์ทวีคูณเพราะว่าท่านเป็นเจ้าแห่งขุมทรัพย์ทั้งสองพระองค์อยู่แล้วครับ
ชื่อ ครับผม รุ่นเนี้ยครับมีวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างยังไงบ้างครับ
วัตถุประสงค์หลักๆของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเลยก็คือจัดทำลานจอดรถแล้วก็อาจจะมีโรงเจ
ครับ
อยู่ด้านนอก
อ๋อ มีเนื้ออะไรบ้างครับพี่
อ๋อมีตั้งแต่เนื้อทองลงยาแดง
อันนี้คือ
หลักๆเลยครับแล้วก็เป็นเรียกว่าอะไรครับเนื้อยอดนิยมที่
หลักๆเลย ครับผม
ถ้าเกิดใครเช่าหาเช่าเล่นวัตถุมงคลวัดจุฬามณีเนี่ย
ต้องสีแดงนะ
จะต้อง ลงยาแดงเลยครับ
ครับผมสีนิยม
แล้วก็จะมี ทองคำลงยาแดงเขียวแดงน้ำเงิน
อ๋อแดงหน้าหลังเขียวแดงหน้าหลังน้ำเงิน
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็จะเป็นเนื้อเงิน
เนื้อเงิน
หน้ากาก
หน้ากากทอง
ทองที่องค์หน้าหลัง
ครับผม
ลงยาแดงเหมือนกัน นะครับแล้วก็เนื้อเงินธรรมดาลงยาแดง เนื้อนวะ แล้วก็ไล่ลงมาก็จะเป็นเนื้อฉนวนต่างๆส่วนมากเลยคนจะนิยมก็คือตระกูลลงยาแดงแต่ว่าเนื้อรุ่นนี้ที่จะมีตีตื้นขึ้นมาคือจะตรงนี้จะเป็น
ครับ ครับ
black rhodium
อ๋อ แบ็คโรเดียม
black rhodium องค์เงิน black rhodium องค์ทอง
อ๋อมี black rhodium เพิ่มขึ้นมาเป็นองค์เงินองค์ทอง
ตัวนี้ที่คนแบบ
ครับ
ฮือฮาแล้วก็ถามมาทาง เพจ Facebook ของวัดตลอดเวลาว่า
ทางเพจเนาะครับ
จะเปิดเมื่อไหร่
มีกำหนดเปิดให้บูชายังครับ
คาดว่าพอปิดวาระนี้แล้วนะครับก็คงคิดว่าไม่เกินอีกสัก20วันนะครับเราคงจะได้เห็นกันได้
ได้เห็นกันนะพี่นะ ครับ
รับจองกันแต่ฝากนิดนึงนะครับว่า พยายามติดตามสื่อของวัดระวังบุคคลแอบอ้างเพราะว่า
อา อ๋อ
มีคนแอบอ้างเยอะ ในการที่จะไปหลอกบอกบุญแล้วก็ออกไวครับเพราะว่าเหรียญเสร็จเสกมาวาระที่3แล้ว
ครับ คือเหรียญเสร็จหมดแล้วแหละตอนนี้ปลุกเสกแล้วปลุกเสกแล้วแต่ว่าก็คือรอ
ใช่ครับ อยู่ในนี้แหละครับ หลวงพ่อให้ปลูกเสกไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับผม
เวลารอเวลา
ครับ
หน้ายักษ์ของรุ่นเนี้ยฮะลอกแบบมาจากปี45ใช่ไหมครับรุ่นเนี้ยมีมวลสารของปี45ด้วยไหมพี่
มีครับ
มีชนวนมวลสารด้วย
100% แน่นอนใช่ครับ
เนื้อหลักๆนี้จัดสร้างเท่าไหร่บ้างครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตดูโพยหน่อย
ครับ
ถ้าเกิดเป็นเนื้อทองคำลงยาแดงเนี่ยจะอยู่ไม่เยอะครับ399เหรียญ
โอ้น้อยมาก
ครับผมน้อยครับน้อย
นี่คือ number one เลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็เป็นเนื้อทองธรรมดาก็จะเท่ากันครับ399
นั่นละ ครับ ทองไม่ลงยา
บางท่านเขาไม่ชอบนะครับเพราะว่าการลงยาเนี่ยนานวันมันผ่านไปแล้วเนี่ย
บางทีมันร่อนได้มันอะไรได้เนาะบางท่านก็แบบ
มันจะหน้านะครับมันก็จะไม่สวยส่วนเนื้ออื่นๆหลวงพ่อค่อนข้างให้จัดทำเยอะอย่างเช่นเนื้อล่างๆเนี่ยประมาณ
ครับ
150,000 เงี้ยเขาอยากให้ทุกๆท่านโดยเฉพาะคนที่ทุนทรัพย์น้อยนะครับมาวัดแล้วก็เอื้อมได้จับได้แล้วเอาไปปกปักรักษาตัวเอง
ครับ อ๋อ หลวงพ่อก็อยากให้ทุกคนเข้าถึงนะพี่เนาะไม่ว่าจะ
ใช่ใช่นี่คือสำคัญมากครับว่าเหรียญทุกรุ่นเนี่ยจะต้องถูกดิ่งราคาลงมาให้ต่ำ
ครับ ก็คือมีหลายระดับตาม
ใช่ครับถ้าเกิดเปิดจองอย่างนี้ก็คือประมาณ300ถ้าเกิดไม่จองก็พอเข้าตู้แล้วก็มาเช่าตู้ที่ตู้500
อ๋อครับผม
อันนี้ต้องเข้าใจวัดตรงที่ว่าถ้าเกิดจองมันก็เหมือนกับร่วมลงทุนกับวัดแล้วคุณก็ได้ของถูกตังไป
อา ครับผมเป็นราคาจอง
ใช่แต่ถ้าเกิดคุณ จะไปซื้อแล้วได้ของเลยมันเหมือนซื้อของครับคุณไม่ได้ลงทุนอะไรคุณก็ต้องอีกราคาหนึ่ง
ครับใช่ใช่ ใช่ แล้วเนื้อเงินเหรอพี่เนื้อเงินนี่น่าจะหลักพันไหม
ถ้าเกิดเงินลงยาแดง 5,999 ครับ
อ๋อ5999
ใช่ครับ 2,500
ครับผม
คนจะแย่งมาก
2,500 นี่คือ 2,500 บาท
ใช่ครับ
ราคาจองนะตอนนี้เนาะแต่ถ้าเกิดเข้าตู้กันนะสัก
ใช่ครับ ใช่ครับ
3,000 ประมาณนี้
ไม่มีเหลือเข้าตู้ 100%
เนื้อเงินเนี่ยเหรอพี่
ถูกต้องเพราะว่าเป็นเนื้อที่ทุกคนแย่งครับ
เพราะว่าราคาได้
หมดก่อนเนื้อทองแน่นอนใช่
แล้วก็เนื้อสูงระดับหนึ่ง
คนมีตังเยอะ หยิบได้คนมีตังน้อยเอื้อมก็ถึง
ใช่ มีเอื้อมถึง
แต่ว่าถ้าเกิดของมันหมดตู้แล้วนี้ ก็อย่าไปเอื้อมเลยครับ
ถ้าเกิดไป
เหนื่อยแน่
จากข้างนอกมันก็อาจจะพูดตรงๆกับคนกลางเขาก็บวกไปอะไรอย่างงี้เนาะ
<laughs> ใช่ ใช่ ถ้าเกิด 2,500 เนี่ยพอหมดปุ๊บเนี่ยไปไม่ต่ำกว่า 5,000 แน่นอนไปเท่าหรือ 2เท่าแน่นอน
เท่านึงเลยพี่ โอ้เรามีเรื่องเหลือเชื่ออะไรระหว่างพิธีปลุกเสกไหมเพราะนี่วาระ 3 แล้วเนาะ
โอ้มีทั้งเรื่องงามยามดีที่หลวงพ่อเลือก
ครับผม
นะครับแล้วก็ในเรื่องของพระอาทิตย์ทรงกฎ
อ๋อมี
หรือ ทั่วไปเขาตกตรงนี้ก็คือไม่ตกแต่พอหลังเสร็จพิธีแล้วก็พระพิรุณก็มา
เนาะ
อันนั้นก็คืออันนี้เป็นวิธีที่เวลาวัดจัดแล้วก็จะมีความเป็นพิเศษถึงแบบนี้
ใช่ พี่เสนีครับและในพิธีพุทธาภิเษกเทวาภิเษกเนี่ยมีขั้นตอนอะไรยังไงบ้างครับ
สำหรับวันนี้นะครับก็เดี๋ยวมีพระเดชพระคุณมาเจริญพุทธมนต์เย็น
ครับ
เสร็จเจริญพุทธมนต์เสร็จปุ๊บ
ครับ
ทางพราหมณ์ก็ทำทานปลุกเสก โดยการเทวาภิเษกก็คือเครื่องเซ่นสังเวยอยู่ตรงด้านหน้านี้
เทวาภิเษก ครับผม
เสร็จแล้วก็จะถึงเวลาสมเด็จเจ้าพระคุณธงชัยก็จะมาจุดเทียนชัย
วันนี้ท่านเจ้าคุณธงชัยเป็นประธานอ๋อ
มาครับ มาครับมาจุดเทียนชัยตรงนี้เสร็จใช่ไหมครับแล้วก็เริ่มพิธี
ครับผม ครับ
ก็จะมีพระอีกชุดหนึ่งมาสวดภาณยักษ์
สวดภาณยักษ์
สวดจนเสร็จพิธีแล้วก็ผมไม่แน่ใจว่าตอนดับเทียนชัยจะเป็นปกติที่ผ่านมาผมเคยเห็นเป็นหลวงพ่ออิฏฐ์เป็นผู้ดับเทียนชัย
ครับ คราวที่แล้วก็เจ้าคุณธงชัยให้หลวงพ่ออิฏฐ์ดับเทียนชัยเนาะแล้วแต่ท่านจะ
แล้วแต่ นะผมก็ใช่ครับแล้วแต่ก็คือพิธีโดยรวมก็จะประมาณ3
เมตตา
ชั่วโมง
ประมาณนี้เกจิที่มาในงานปลุกเสกวันนี้ครับมีกี่รูปครับ
หลวงพ่อได้นิมนต์เกจิคณาจารย์มาทั้งหมด26
ครับ
รูปก็เยอะแยะมากมายเลยครับ
เดี๋ยวก็ ครับผมเดี๋ยวเราก็คงจะได้แบบร่วมพิธีกันเนาะ
ครับผม
โอเคงั้นวันนี้ขอบคุณพี่เสนีก่อนครับผมขอบคุณครับ
ได้ ครับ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 สวัสดีครับ
เก่งครับวันนี้เก่งมาร่วมพิธีด้วย
ครับมาเป็นถวายเทวสำราญครับ
อืมครับ
บางคนจะใช้คำว่าบวงสรวงเลยแล้วก็แต่ของเราคือเป็นถวายเทวสำราญเพราะว่าไม่ใช่แค่
อืม ครับ
รำอย่างเดียวคือมีเสียงมีเกี่ยวกับเรื่องความเป็นศิลปะที่ถวายท่านด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับวันนี้เป็นวันเกิดของปู่
อืม ครับผม ใช่
ใช่ไหมครับ
ครบรอบ33ปี
33 ปีผมอายุ 33
ครับผม โอ้
ท่านสร้างปี 32 ผมเกิดปี 32 จริงๆปีที่แล้วนะ32
อืม
32 32เยอะมากตอนแรกจะถวายเพลงกับท่านด้วยแต่เขียนแล้วมันกดดันตัวเองตอนนี้ก็ยังไม่ส่งนะก็ยังค้างเพลงหลวงพ่ออยู่
อืม เดี๋ยวเสร็จเมื่อไหร่ก็คงได้มาถวายท่านเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
สวัสดีครับ หากใครทำให้เจ็บก็จงอย่าเก็บเอาไว้ปล่อยวางไปแล้วเธอจะมีแต่ความสุขล้นกว่า เก็บความรักเก็บความสุขเก็บเอาไว้คนที่เขาเห็นค่าเก็บเวลาของลมหายใจของเราเอาไว้ โอ้โห โห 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 จงทำดี